พื่อนมาใหม่นะครับ ลากขวัญชัยมานะครับ คนในแคมป์จานอตบอยฮะ
นางอาจจะไม่ใช่แค่เพื่อนนางคือคนจิตหน้าบ้านพี่เบน
จานอตบายเพื่อนนะครับ เพราะว่าจานอตห่วงแต่งบ้านดูคนเราอะ
เขาเป็นสายนั้น
อืม damage ต่อซอมบี้แค่กิน damage ต่อซอมบี้เลย
กินไปเลย กินก่อนเดี๋ยวค่อยไปกินที่หลัง
เอาเพลง
โอ้ย
เฮ้ยใครตั้งป้อมปืนเลยวะน่ะ
หนูเองแหละหนูออกจานไว้ไงหนูมาคนเดียวตรงเนี้ย
<laughs>
อ๋อ
หนูวิ่งนำมาไง
เฮ้ย มันก็ไม่ได้เร็วขึ้นนะพี่ กูว่ามันกลับมาช้าอีกแล้วเนี่ย
หรอ
เออ
รู้สึกเฉยๆนะกูรู้สึกไม่รู้สึกว่ามันช้ารู้สึกปกติ
ขวัญชัยอยู่ไหน
มึงมาตบหัวกูไหมเนี่ย น่ารำคาญจริง
เมื่อวันนี้ตอนบ่ายหนูมากับคนที่เอล71ด้วยอ่ะ
71นั่นแหละ
เออหนูงงเลยว่า71เซิร์ฟไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ยเข้าหลังว่ะ
เออเซิร์ฟแรกๆเอ้ยอย่ากระตุกอย่ากระตุกเดี๋ยวเกมค้างจะเป็น
เดี๋ยวไปจูข้างในไหม พี่ทีไปจูข้างในนะ
ไม่ แค่ไปเช็คอิน
หมายถึงว่าไปเช็คอินให้หน่อยนะ
เอ้ย alert ได้ไงเนี่ยขี้โกง ย่องไปนั่นน่ะ
โอ้ขวัญชัยแม่งสุดเหมือนกันนะ เนี่ย
ทำดีทำดี
อะไรเป็น
มันสานสัมพันธ์กับคนในแคมป์ กระชับมิตรเออกระชับมิตรดีกว่า
แล้วเกมบั๊กอะไรเกินวันเนี้ย
เหิน เหินฟ้าพาเพื่อนกระชับมิตรนี่
เหินเนี่ย เหินเกือบตาย
เหินฟ้า
<chuckles>
กอดคอกันตายอ่ะใช้คำว่าหนูไม่ขึ้นรถนางก็ไม่ไปด้วยนะติดใจอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ไปไปสิเธอขับสิเธอขับเราชอบเป็นคนซ้อนมากกว่าอะไรเงี้ย
ก็คือ เออ เราบีบแต่ปิ้นปิ้นไปด้วยนะ
อืม
<chuckles>
พอหนูไม่ขึ้นรถนางนางก็จอดรอแล้วที่หนูบอกคุณนะว่าหนูหลุดอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ตอนรอ
ที่หนูบอกอยู่ว่ามีแค่คุณมีแค่กายหยาบนะตรงนั้นอ่ะจิตวิญญาณไม่ได้ไปนะ
กดยังวะ
หมดแล้วหมดแล้วตอนนี้หมดแล้ว
ไป
มันปวด ที่นี่ไง
มันปวดอะไร
เขาจะเข้าห้องน้ำ
เออวายยังไม่พาตัวละครไปขี้เลยเนี่ยว่ะแม่ง
วันเนี้ยตอนที่พี่พียืนฉี่อะหนูเห็นน้ำไหลออกมาด้วยตัวละครแม่งโคตร
ก็ใช่ไง
ใช่ผู้ชายอะมันมี
สมจริงอะ
น้ำ แล้วพันยาทำไมปัญญาอ่อนอะไรอีกเนี่ย
อ๋อ
ก็คนขี่มันก็ต้องมีน้ำออกมาสิโว้ย เออถึงจะกดเอฟเฟกต์ไม่ติดเลยทีเดียว
ปุ้ง เห็นไหมเอ้าใครจุ๊บอยู่คนเดียวพี่พีเหรอ
จุ๊มเหม่งมีอะไร
ยูเมงมีอะไร โอ้ยโดนตีหน้าแม่งว่ะ โอ้ยมึงจุ๊บหน้าเมพี่กูเลยเหรอ
ยุบหน้าเม
จุ๊บเลยเหรอ
ชื่อเมง มีอะไร เดี๋ยวมากินข้าวกัน รับ damage น้อยเพิ่มคี แล้วก็เพิ่ม damage เติมกระสุนอีกหน่อย ผ่อนคลายเจ้านี่ก็บวมเหมือนกันนะ ใส่แม่งเลย ตีกูเหรอฟ้องพี่กูแน่ อย่านะเว้ยกูเพิ่งรอดจากความตายมานะเว้ย
ยิงฟรี
เราจะความตาย
ใช่เพิ่งรอดจากความตายมา บ้าแล้ว
จ้าได้
หนูกับ ขวัญใจเป็นผู้ผ่านความเป็นความตายมาแล้ว
ยังอีกเหรอยังไม่แปลงร่างอีกเหรอ
อย่ามาทำตัวน่ารำคาญแถวแถวนี้ได้ไหม
แองแล้ว จอบพุงมึง เฮ้ยมึงเดินข้ามหัวเลยอะ
อืมไหลเป็นน้ำ damage ไหลเป็นน้ำ
พี่พีก็รู้อะ
ใครวะ
อืม
คนสวย
มันคือใครวะ เฮ้ยไอ้เฟีย
ใจกว้างฉันจะนอนพักผ่อน
ถึงกระจอกระตกเลย
ทำอย่างนี้กับกูเลย
อ๋อ
อ้าวมาชุดอยู่บ้านแล้วเหรอ
พวกถามหนูว่า ตัวเองทำห้องลับยัง
เฮ้ยทำไมมันมาชุดนี้ไม่เอาไม่ใส่ชุดนี้เอาโหเปลี่ยนชุดไม่ได้ด้วยชิบหายแล้วเป็นจุดเด่นอีกแล้วกู
ใช่เปลี่ยนชุดไม่ได้ครับผม
อุ้ยไม่เพราะว่าเมื่อกี้เข้าไปในบ้านไงเนาะเมื่อกี้เราไม่ได้ออกมานอกบ้านก่อนอะที่เป่ง
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ละเราสองคน
เลยมา เลยมาชุดนั้นเลย
เลิกลากชิบหายเลย
ไหนวะน็อตอะ
นี่
นี่ครับสะพายกีตาร์อยู่ <chuckles>
<laughs> ตีนเปล่า
เออเนี่ย ดีดกีตาร์กันอยู่สองคนนี่กูดูมึงดูชุดกูเนี่ยอย่างเต็มอะ
อืม
เห็นเลย เห็นชัดเจน อ๋อ เล่นเอาแต้มฮะ เน้นเข้าร่วม
ครับผม ขวัญชัยไปไหนวะ
ผ่อนชัย
ขวัญชัยเขาจะวิ่งทางนี้ขวัญชัยเขาจะวิ่งไงไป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 ขวัญชัยไป
อ๋อ
อันนี้พวกพี่
let's go
ไปไหนกันนะ
อะไรวะสมยึดฐานบินยึดฐานบิน
อ๋อ โอเค
มาอีแล้วนะ
พวกพี่
อีอ๋อ
โอเคผมวิ่งไปตัวดีแล้วนะครับ
ดี ไปดี
ไปดีอีกแล้วเหรอ
<chuckles> โอ้ยยังวิ่งไม่ถึงเลยเริ่มหอบแล้ว
เออลืมเปลี่ยนเป็นระเบิดอันนี้
เฮ้ยเพื่อนเป็นซีแล้วนี่หว่า เชียร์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  เชียร์แล้วมันบวกกันแล้วมันบวกกันแล้ว
เฮ้ยมายาไปบวกคนเดียวเลยนะตายแล้ว
กูกำลังตามไปเนี่ย
ฮะ
ทางไหนวะเนี่ยนู่นเหรอ
มัน
ขวามีใครปะวะ
ไอ้เหี้ย
อุ๊ย
อะไร
อย่างแข็ง
โอ้ใครยิงวะ
โหเพื่อนยิงเร็วเร็วมากเร็วมากเลยทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลย
เฮ้ยกระตุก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  โอ้เล็งไม่เจอใครเลยกู
อุ๊ย
โอ้โห
โอ้โฮ
ยังไม่ทันได้เจอใครเลยเนี่ย
<chuckles> เอื้อ
เจอกัน
ขาดใจตายโดนข้าวเหนียวยิงตาย
ข้าวเหนียว
<laughs>
เอาขว้างมาเหรอ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็มา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ไปทางนี้
ใครวะใครยิงกูวะ อ๋อกูเจอละกูเจอละ
ฝั่งนู้นมี โอ้โฮมันดักรอยิง มึงรอฆ่ากูเลยเหรอ
แต่วะ
เอาล้มอีกแล้วอะไรวะ
ไม่ได้เลยวะ
มันแอบยิงตั้งแต่ตรงไหนวะไม่เห็นวะ
โอ๊ย
ลวงสองได้หมดแล้ว
โอ้โหฝั่งอันนู้นฝั่งอันนู้นฝั่งอันนู้นโอ้โห
นี่ไงล่ะ
อยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ
นี่ไงล่ะ
มันดักอยู่ตรงตัว C
เฮ้ย
เฮ้ยตัว E
อ้อมหลังอีกอื้อฮือ
โอเค ตัว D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 
โอ้
เฮ้ย โอ้ยอีเจ๊อีเอ้ย
อยู่ไหน
เอือ
ล้มเลิกไปเลย
อะ
ตัวดีตัวดียัดเข้าไปให้ได้
ทำอะไร
ตัวอีโดนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไป
ข้างบนเหรอ
ชิงคืนก่อนดีกว่าวะไม่บวกละ
ใช่ใช่
ไหนวะ
ดูแมปก่อน
อืม
กำลังไปอีว่ะ
โหเจ็บ
โอ้โฮโผล่หน้าออกไปไม่ได้เลย
โอ้ยมันกลับมาวิ่งช้าอีกแล้วว่ะ
เอือ
เนี่ย มึงมันกลับมาวิ่งช้าอีกแล้วว่ะ เฮ้ยแม่งกระตุกเหี้ยกูว่าแล้ว
frame rate ไง frame rate
เดี๋ยวจะหยุด stream แล้วนะ
อยู่ อยู่กับคนหมู่มาก
ตรงไหนวะ อ๋อข้างหลังเหรอ
โหแม่งเสียเปรียบเลยเนี่ย
อุ๊ย
โอ้ย มึงยิงกูเลยไอ้เหี้ยนี่
ขวาลงมาวะมันจะมีขวามาปะเนี่ย
ไวจัง
มึงเราขึ้นไปได้ไหม
โอ้
มันมีเข้าข้างมันมีเข้าข้างด้วย
เฮ้ย
ทางไหนวะเนี่ย
มันจะมีคนออกมาทางนี้เว้ย
ข้างในมี
ยังไง
ร่วงร่วง
อ้า
ร้อย เฮ้ยเพื่อนเอ้าไม่ทัน เฮ้ยทางไหนวะ
เปลี่ยนเป็น
อยู่ข้างหลังข้างหลัง เกลียดว่ะเกลียดซีนนี้ว่ะ
ยึดตีออก
กินยาก่อน
มันจะยึด
อยู่กับกูอยู่กับขวัญชัยน่ะ
มันยึด มันจะยึดซีคืน
อ๋อ แย่ <chuckles>
โอ้ เดี๋ยวจะเลิก stream แล้วไม่ไหวว่ะ กระตุกเกิน
โอ้โหไม่ทัน อุ้ยมีความเอาเกราะมาด้วย มันปืนมันเป็นพาสซีฟแล้ววะนะมีเกราะขึ้นมา
เอาเพื่อนดีกว่า
อ่ะกูเปิดอะไรวะน่ะ
เพื่อนไอ้เหี้ยยิงเพื่อน
เฮ้ย
กูบอกแล้วกูยิงหมดอะ
เวร โอ้โฮ
ไอ้ข้าวเหนียวไอ้ข้าวเหนียว
<chuckles>
เอ้ยเพื่อนล้มไอ้ข้าวเหนียวมึง โอ้ยใครยิงวะ
เพื่อนฮิวให้ด้วย โคตรดี
ลวงให้หมดแหละตรงเนี้ยเออ โอ้ยเพื่อนมามันมีเพื่อนมาข้างหลังอ่ะ มันกำลังช่วย
พวกพี่
โอ้ยข้างบนว่ะ
กันอยู่น่ะตรงดีอ่ะ
ตอนนี้ในเกมเขาปิงอะไรกันช่วงเนี้ย
ใช่ เกมกระตุกบ่อย ตุกบ่อยมาก
เฮ้ย ระเบิด
เฮ้ยเดี๋ยวหนูไล่ลงรูปไปดีกว่าวันเนี้ย
มึงเจอกู
เอาช็อตเด็ดยา
โอ้โฮ
มึงเจอกู
มัน
ข้าวเหนียวอีกแล้ว
แดกมันแม่งเลยพี่น็อต
<chuckles>
กูบอกเลยกูมีไก่ย่าง
ตัวแม่งอย่างแข็งอะ
แข่งเกินเนาะ
<chuckles>
อืม
เฮ้ยน็อตน็อตพี่อยู่ข้างหลังน็อตอย่าทิ้งพี่น็อต
ไหนวะเนี่ย ข้างหลัง
อันนี้พี่
ข้างหลัง ข้างหลัง อ๋อ
เฮ้ยเราไปไหนกันดีวะไปยึดคืนเฮ้ยข้างบนว่ะมาจากข้างบนว่ะ
<chuckles>
เชี่ยแม่งดอดจากข้างบนเหรอวะ
อุ๊ย โอ้โฮ โดน
ไม่ต้องล่วงไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นละมึงอะนะครับ
เยอะ ๆ
เอ้ย เอาตกใจขวัญชัย
มันมีโดนมันมีโดน
โอ๊ย
ไปเอไปเอไปเอขวัญชัยไปเอเฮ้ยใครมา
เฮ้ย ตกใจเพื่อน <chuckles>
น็อตเอาแล้วบวกเลยเปล่า
มอง
เกาะแตกแล้วเฮียเกาะแตก
อืมยิงไม่โดน โอ๊ย
เกาะพี่เบนซ์แตกเหรอ
โอ้โฮโดน
ใช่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 
ตายเลย
โอ้ย ตายกันน็อตอีกแล้ว
<chuckles>
โดนหลอยอ่ะ
มันมายัง
เอได้แล้ว
เออแต่สูสีว่ะสูสีว่ะวันเนี้ย
เฮ้ย เพื่อน โอ้โฮ เยอะว่ะ เข้าไปช่วยไม่ได้ <chuckles>
มันจะมีคนมายึดเอป่ะวะ
ใช่ครับ มากันเป็นกลุ่มเลยเนี่ย
โอ้ย จะตายกันซะเลยทั้งคู่กูน่าจะยิงมันก่อน เฮ้ย โห
เฮ้ยมันมามันมามันมาเอมันมาเอว่ะมาเมมันมาเอกัน
เอ เฮ้ย <chuckles>
เฝ้าเอกูเฝ้าเอมา โอ๊ย โอ๊ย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 
โอ้โฮ ยิงไม่เข้า โอ้โฮ
มึงเจอกูมึงเจอกูมึงทำกูนะทำเพื่อนกูนะ
<chuckles>
เออยิงมันดิยิงมันดิเออโอ๊ยมังหลังไอ้เหี้ย ว่ากำลังจะฮีนเลย
ไปเจอแล้ว
เอาว่ะสูสีสูสี
หลอด โดนสิ อืม
ได้ลุ้นหน่อยได้ลุ้นหน่อย
โอ๊ย เจ็บเจ็บเจ็บ เฮียลุมอ่ะ
ใครวะเนี่ย อ๋อ
มึงไม่แน่จริงนี่หว่ามึงอย่าลุมเด้
เฮ้ย มาเยอะ มาเยอะ อืม ไม่โดน
<chuckles> ซัมซุงก็อื้อไม่โดน
<chuckles> <chuckles>
นัวอยู่ไหนวะ
แตก แตก
เฮ้ยจะตายอีกแล้วเหรอ
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น เอาวะสูสี
เฮ้ย โอ้โฮ แต่แต้มแบบสูสีนะ
พี่พีหันตูดให้กล้อง
ตามกูตามมึงไปไหนแล้ว
โอ๊ย
อ้าว้
โอ
โอ้ยนิดเดียวเองอ่ะ
นิดเดียวเอง
สีอันนี้มันว่ะ
หนุกว่ะ
<chuckles>
อ้าว
เฮ้ย
ติดท็อปกับเขาด้วยเว้ยกู
เอ้ยสุดยอด
โอ้โห
พี่นัทครับหนูส่งรูปไปในแชท ไอ้เนอะ open อะไรนะไอ้อะไรวะอะไรวะไอ้ photo อะโชว์อะ
โชว์โฟโต้
เออในเกมเนี้ย
อีกรอบได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวจะปิด stream แล้วรู้สึกกระตุกไม่ไหวเลย
อ๋อ <chuckles>
วิ่งไม่ไปอ่ะเอาจริง
เออ 3 ทุ่มครึ่งละ
วันนี้เรา stream อะไรก็ไม่รู้ ไม่มีสาระ
<chuckles>
มันจบเร็วเกินไอ้หัวข้อหลักวันเนี้ย
อะไรก็ไม่รู้ วันนี้ปิด
น่าจะใช่
stream ก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะหนีไปเล่นอย่างอื่นแล้วก็ Giant Aberration อะไรก็ไม่รู้
เพิ่งชั่วโมงมึงได้ชั่วโมงครึ่งเองชั่วโมงที่17เอง
วันนี้นะ
<chuckles> เออจบไวมาก
แต่ว่า มันแบบ ไม่โอเคอ่ะคือแบบมันเกมมันจบเร็วเกินอ่ะ นี่เดินมาหาพีละ มาปิด stream ด้วยกัน ไอ้เฮียอย่าบังกูสิวะ นี่
ว่ะ
นะคะเพื่อนร่วมชะตาเอามาทางขวา ไม่ได้ถ่ายรูปนะ
อ่ะ
จะพูดผิด stream ละ
มา อ่ะพูดปิดพูดปิดเผื่อกูได้กูได้ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
อ่ะ
ขอบคุณมาก
พรุ่งนี้อะไรนะพรุ่งนี้แค่13
ใช่พรุ่งนี้บุกK13
เรามาดูกันว่าจะรอดไหมนะ ว่าไม่รอดวะ
ครับผม
เพราะว่าตัวซอมบี้มันแข็งมากเลยนะ แล้วอีกอย่างพรุ่งนี้วันจันทร์
อืม
อย่าลืมว่าพรุ่งนี้วันจันทร์คนทำงานเด็กนักเรียนเปิดเรียน
K13ก็ หวังว่ามันจะดีกว่าอาทิตย์ที่แล้ว อาจจะไปได้มากกว่า2เวฟ
แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไงติดตามพัฒนาการของแคมป์เราไปเรื่อยๆนะฮะเป็นกำลังใจให้แคมป์เราไปถึงเลเวล4ได้
จะลองสูงไหม
ถ้าไปไม่ได้
ครับ
ไม่รู้จะทำไงละ ไปละ
อยากรักษาการ
มีเติมเงินเข้าแคมป์ไหม
รักษาการหัวแคมป์
พอ
นะครับผม
วันนี้จบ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 